สวัสดีครับ DIY Channel ครับ วันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านหลังนี้สวยมากๆครับท่านผู้ชมลงคลิปไป2ครั้ง3ครั้งนะครับ ยังหาเจ้าของไม่เจอครับ นะฮะราคา2,900,000 บาทนะครับใน บ้านหลังนี้นี่ถือว่าใหญ่นะครับมี1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องรับแขก1ห้องนอน2ห้องนอนครับซ้ายขวาในห้องนอนทั้ง2ห้องมีห้องน้ำอยู่ด้วย นะฮะ2ห้องน้ำแล้วก็มีห้องครัวด้วยครับพื้นที่ใช้สอยหน้ากว้าง12ลึก8ซุ้มบันไดเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะ5ถึง2นะครับ10ตารางเมตรนะแต่ผมให้แค่6ตารางเมตรรวมแล้ว102ตารางเมตรไม่ต่ำครับท่านผู้ชมมากกว่านั้นนะฮะจริงๆนะครับเสาหน้า8ยกสูงไม่ต่ำมา2เมตร30นะครับท่านผู้ชมมีต่างระดับอยู่นิดหนึ่งครับท่านผู้ชมฝาตีแนวนอนนะครับใช้ไม้สักทองทั้งหลังทำเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝาภายนอกฝาภายในนะครับฝ้าเพดานนะครับลูกหยดน้ำด้วยนะครับปีกผีเสื้อด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกอย่างนะครับส่วนมากจะเป็นไม้สักทองยกเว้นเสาเสคานรอดนะครับพวกนี้ใช้ไม้เต็งครับท่านผู้ชมเสาหน้า8ชี้เป้าซื้อบ้านราคา2,900,000 บาทแค่ลูกค้าบอกว่าดูมาจาก กิตตินะครับดูมาจากกิตติโทรหาเจ๊ติ๋มบอกว่าเนี่ยดูคลิปมาจากกิตตินะขอลดหน่อยได้ไหมถ้าลดนี่ไม่ใช่แสนนะครับหลายแสนนะครับพูดไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับเจ๊ติ๋มบอกลดให้ครับบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นเรือนไม้สักทองทรงปั้นหยาหลังคา มุงด้วยกระเบื้องไอยรานะครับนี่คือใต้ถุนบ้านนะครับพื้นที่ใช้สอยนี่กว้างขวางนะครับสามารถดัดแปลงทำห้องน้ำห้องครัวได้อีกทำห้องรับแขกได้อีกทำที่อยู่อาศัยได้อีกถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะต่อเติมนะครับนี่คือซุ้มบันไดนะครับเล่นด้วยหยดน้ำปีกผีเสื้อนะครับนี่สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะเสาซุ้มนะครับสองเสานี่ก็เป็นเสาหน้า6ส่วนเสาฐานล่างนี่เป็นเสาหน้า8นะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นยังไงฮะบ้านของร้านเจ๊ติ๋มนะฮะกาญจนบุรีนะครับวันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับถือว่าสวยนะครับหลังนี้นะฮะ หากใครสนใจที่จะซื้อบ้านนะครับราคาที่ลดราคาแบบนี้นะฮะนานๆจะมีสักครั้งนะครับ2,900,000 บาทนี่ลดให้หลายแสนแค่บอกว่าดูมาจากกิติครับเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านนะฮะ เดินไปคุยไปนะครับนี่ฮะ บ้านของเจ๊ติ๋มกาญจนบุรีนะครับหลังนี้ผมเคยถ่ายมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าลงบ่อยนะครับก็พยายามย้ำฝากเพื่อนๆนะครับคิดจะซื้อบ้านร้านเจ๊ติ๋มนะครับกาญจนบุรีเจ้าตำรับในการสร้างบ้านมานานหลายปีแล้วนะครับท่านผู้ชม นะวางข้างหลังก็เป็นโรงงานนะครับ นี่คือบันไดนะฮะมี5ขั้นบนไปทางด้านขวานะครับบันไดพื้นบันไดเหยียบย่ำนี่2นิ้วนะครับความหนาความกว้างก็ประมาณ1เมตร50แต่วงในไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมชานพักตรงนี้ประมาณ2เมตร50นะครับมานั่ง2ตัวด้านหน้าและด้านข้างเสาซุ้มนะครับมีการกรุเสานะครับใส่เสาหน้า6และกรุเสานะฮะดูว่าใหญ่เป็นหน้า7นะท่านผู้ชมฝ้าเพดานก็ตีด้วยไม้สักทองเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะท่านผู้ชมลูกเล่นนี่สวยงามนะฮะน่าอยู่นะครับหลังนี้นะฮะซุ้มบันไดทางขึ้นช่วงแรกก็นี่มีการตีฝ้าเพดานสวยงามท่านผู้ชมสวยไหม นะครับนี่แหละฮะบ้านของเจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มนะขอโทษเรียกเจ๊นะก็เรียกกันผมก็เรียกตามนะครับนี่บันไดอีก7ขั้นบันไดนะลูกกรงก็แกะสลักลวดลายนะครับราวจับนะครับ นี่มานั่งนะครับมาขอโทษทีมานั่งนี่ตรงระเบียง1ตัวนะฮะ4 เมตรนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็อยู่ที่4คูณ3เมตร50ประมาณนั้นนะครับร่น ห้องรับแขกก็ใหญ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศของระเบียงด้านหน้านะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับอ่ะถ่ายพื้นมั่ง นะครับประตูทางเข้าเป็นประตูสไลด์นะครับ นี่ฮะสไลด์กระจกนิรภัยนะครับนี่ฮะเข้ามาในห้องนี้ก็ประมาณ4เมตรคูณ3เมตรขอโทษประมาณ4เมตรคูณ4เมตร50นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ดึงให้ระเบียงมันเล็กลงไป50เซนนะครับนะฮะก็มีการขยายพื้นที่ห้องรับแขกให้ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นโอโถงขึ้นนะท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศห้องรับแขกนะครับ ออกจากห้องรับแขกเราก็สามารถเข้าห้องครัวได้นะท่านผู้ชมนี่คือห้องครัวนะครับประตูห้องครัวนะครับเข้ามาก็ประมาณ4เมตรคูณ4เมตรนะครับนี่ฮะบรรยากาศห้องครัวระบบไฟอยู่ในห้องครัวท่านผู้ชมนี่ฝ้าเพดานนะฮะตีเป็นรูปแปดเหลี่ยมทรงยาวที่เห็นฝาภายในและภายนอกเนี่ยไม้สักทองนะครับ แล้วก็ตามโต๊ะให้ดึงตัวเป็นรูปตัว L นะครับไว้ วาง อะไรอะหม้อหุงข้าว อะไรก็ได้ที่ไม่เกิดประกายไฟแล้วกันส่วนครัวใหญ่จัดวางข้างล่างซะ ใต้ถุนบ้านเราก็ตามเป็นคอนกรีตนะครับนี่คือเคาน์เตอร์วางอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในตู้ได้นะท่านผู้ชมทำให้เรียบร้อยเลยครับระบบไฟพร้อม ออกจากห้องครัวสามารถเข้าห้องนอนใหญ่ได้อีกห้องหนึ่งครับท่านผู้ชมขนาด4คูณ4นะครับห้องนี้นะฮะนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะบรรยากาศของห้องนอนห้องนี้นะฮะหน้าต่างทรงยาวนะครับเล่นด้วยกระจก 2-3 ช่อง ช่องสุดท้ายก็เป็นไม้นะครับเป็นลูกฟักนะครับบรรยากาศนะครับนี่นะฮะห้องนี้ก็ความพิเศษสามารถเปิดประตูไปตรงห้องระเบียงได้นะฮะหน้าต่างนะฮะพูดผิดไปนิดนึงฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมท่านผู้ชม นะครับฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมหลุมใหญ่หลุมลึกประมาณ20เซนระบบไฟนี่จัดให้เรียบร้อยลูกค้าเลยครับนี่ในห้องนอนนี้นะครับก็มีห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะครับนี่ฮะที่ก็เห็นสมาร์ทบอร์ดตีไว้2แผ่นนั้นก็คิดว่าตีไว้กั้นทำเป็นตู้อาบน้ำท่านผู้ชมนะฮะ ส่วนห้องช่อง service ก็อยู่ในห้องน้ำนะครับสามารถมุดขึ้นไปดูระบบสายไฟได้ถ้าเกิดมีปัญหาครับท่านผู้ชมอ่ะเราไปเยี่ยมชม ห้องนอนห้องที่2ซึ่งใหญ่มากๆขนาด4คูณ8นะครับท่านผู้ชมบานประตูทางเข้าเป็นบานประตูแกะสลักลวดลายสวยงามใช้ไม้สักทั้งบานเลยท่านผู้ชมดูนะครับนี่ฮะเจ๊ติ๋มตำเพื่อเอาใจลูกค้านะครับนี่ฮะขนาด4คูณ8นะครับเป็นห้องนอนใหญ่นะครับแต่หัวมุมฝั่งด้านท้ายห้องก็จะมีการตัดเป็นห้องน้ำ2คูณ2 2 2 4นะครับ4ตารางเมตรนะครับห้องนอนห้องนี้นะครับขอโทษทีนะ ห้องนอนห้องนี้ตัดห้องน้ำไป2คูณ2 4 ตารางเมตร แต่ถ้าห้อง4คูณ8 8 3เท่าไหร่ครับ8 3 24 ลบออกไป 4 เป็นห้องน้ำอีก 20 ตารางเมตร ก็กลายเป็นห้องนอนขนาดยักษ์เลยท่านผู้ชมฝ้าหลุมนะฮะฝ้าหลุมหลุมข้างหลังนี่ก็ตีตามมาพื้นที่หน้าห้องข้างห้องรูปตัว L ส่วนฝั่งช่วงข้างหน้าก็ตีเป็นอะไรครับ ตีเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับ หลุมลึกประมาณ 20 เซนถึง 25 เซนประมาณไม้บรรทัดก็ได้นะผมดูแล้วน่าจะ1ไม้บรรทัดนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ออกจากห้องนอนที่ 2 ครับ สรุปบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชม1นะมีซุ้มบันไดนะครับ ประมาณ6ถึง10 ตารางเมตร ระเบียงครับ แล้วก็ห้องรับแขกครับ 2 ห้องนอนครับ แต่ละห้องห้องนอนมีห้องน้ำในตัวตั้ง2ห้องเลยครับ2ห้องน้ำครับ แล้วก็1ห้องครัวครับ โอเคครับ ตัวเรือนไม้เต็งนะครับ เสาเสคานรอดเป็นไม้เต็งครับ ตัวเรือนนี่พูดผิดไปนิดหนึ่งตัวเรือนเป็นไม้สักทองที่เห็นไม้สักทองหมดเลยครับท่านผู้ชม นะครับโอเคครับเป็นเรือนไม้สักทรงปั้นหยาหลังคามุงด้วยกระเบื้องไอยรา หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ ราคาเต็มจริงๆก็คือ2,900,000 บาท แต่แค่บอกว่าดูมาจากกิตติลดให้หลายแสนเลยครับท่านผู้ชม ร้านเจ๊ติ๋มกาญจนบุรีเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ